Thank you. การลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ คุณพงศทัศน์ครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ต้องมีการปรับแผนนะครับ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุลอบสังหารเนี่ยเราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของทั้งไบเดนแล้วก็ทรัมป์ที่ออกมาแสดงจุดยืนคล้ายๆกันนะคุณเจษฎาว่าประเทศต้องการความสามัคคีกลมเกลียวกัน
ครับ
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the need for us to lower the temperature in our politics. And to remember, while we may disagree, we are not enemies. We're neighbors, we're friends, co-workers, citizens, and most importantly, we are fellow Americans. We must stand together.
ซึ่งมันก็เป็นจุดเปลี่ยนอย่างที่คุณเจษฎาว่าเพราะอะไรก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นการเดินสายหาเสียงของโจไบเดนของทีมหาเสียงของพรรคเดโมแครตก็มักจะโจมตีไปที่ตัวของโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงนะครับโจมตีว่าอะไรโจมตีว่าเป็นภัยคุกคามต่อกลไกของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาก็ได้ในสังคมอเมริกันถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูผลสำรวจก็จะเห็นว่าโอ้ชาวอเมริกันก็กังวลเหมือนกันว่าหลังจากการเลือกตั้งในช่วงปลายปีนี้จบลงแล้วเนี่ยจะยิ่งรุนแรงไปมากกว่านี้จนถึงขั้นควบคุมไม่อยู่ด้วยซ้ำไปแล้วมันมีอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญจริงๆก็เป็นทั้งวาทกรรมทั้ง
ครับ ครับ
เรื่องของการหยิบเอาประเด็นที่ทรัมป์เคยปลุกระดมมวลชนขึ้นมาบุกอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 2021 ถูกไหมครับแต่ว่าการเลือกตั้งรอบนี้มันมีสิ่งพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคุณเจษฎามันมีการออกเอกสารที่เรียกว่า
ครับ ยังไงครับ
Project 2025 ของพรรคริพับลิกันนะครับเป็นสถาบันคลังสมองที่ชื่อว่า
ครับ
Heritage Foundation จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่สถาบันคลังสมองแบบนี้จะออกเอกสารในลักษณะนี้เพื่อ เป็นแนวทางให้รัฐบาลที่มาจากพรรคริพับลิกันได้ใช้
เหมือนเป็นพิมพ์เขียวของรัฐบาลในอนาคต
ถูกต้องครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ย มันค่อนข้างมีความสุดโต่งคำว่าสุดโต่งเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคเดโมแครตเขามองนะครับ
ครับ
คือมีการปฏิรูปกลไกของรัฐบาลให้อำนาจประธานาธิบดีมากขึ้นในการเข้าไปควบคุมกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานอิสระต่างๆเพราะฉะนั้น ทางเดโมแครตก็เลยหยิบเอาเอกสารชิ้นนี้แหละเป็นคีย์สำคัญขึ้นมาทำให้บอกว่ามันจะนำไปสู่การปกครองที่ บ่อนทำลายประชาธิปไตยในอนาคตอาจจะเป็นการปกครองแบบขวาจัดมากเกินไปหรือเปล่า
ไบเดนล่ะครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาปรับท่าทียังไงตอนนี้แผนของการเดินสายหาเสียงก็สะดุดด้วยเพราะเจ้าตัวติดโควิด -19 อยู่คือจะแก้เกมนี้ยังไงเพราะดูทั้งเวทีดีเบตทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ไบเดนเนี่ยตกเป็นรองมาก
ตอนนี้เป็นรองอย่างมากนะครับแรงกดดันก็เพิ่มขึ้นด้วยในพรรคเดโมแครตเองบรรดาสมาชิกระดับสูงของพรรคก็เริ่มทยอยออกมาเรียกร้องให้ไบเดนเนี่ยถอนตัวออกจากการชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ยังต้องจับตามองกันแบบวันต่อวันนะคุณเจษฎาเพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อมีการคาดการณ์กันว่าถ้ากระแสมันเพิ่มมากขึ้น เจ้าตัวก็อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่า มีรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเองก็รู้สึกกังวลใจถึงปัญหาของไบเดนเหมือนกันในการลงชิงเก้าอี้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ มันมีแกลบหรือช่วงเวลาที่พอจะให้ไบเดนเนี่ยตัดสินใจได้ไหมครับเคยมีมาก่อนไหม
จริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับการมาเปลี่ยนม้ากลางศึกแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องใหม่นักวิชาการเองก็ยังต้องจับตามองสถานการณ์ในเวลานี้ว่าแล้วถ้าเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นใครที่จะขึ้นมาแก๊ปที่คุณเจษฎาถามก็ต้องรอไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคมที่จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครต
ครับ ครับ
เพื่อประกาศตัวรายชื่อของคนที่จะชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐช่วงปลายปีแต่ก็มีรายงานเหมือนกันว่าเดโมแครตเองก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการ ประชุมทางออนไลน์เนี่ยขึ้นมาในช่วงต้นเดือนสิงหาคมก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่คิดว่าอาจจะเสนอชื่อไบเดนได้ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมกันที่ชิคาโกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วย
ครับ ครับ ในเวทีดีเบตครั้งที่2เนี่ยประเด็นเหล่านี้โดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยจะถูกหยิบยกมาดีเบตกันไหมครับ
คิดว่าน่าจะถูกหยิบยกขึ้นมาดีเบตแน่นอนทีนี้กลยุทธ์ของไบเดนคำถามก็คือไบเดนจะทำอย่างไรเพราะว่ารอบแรกเนี่ยทรัมป์ก็มีช่องโหว่เยอะนะ
ครับ
มีการพูดข่าวปลอมบ้างข้อมูลที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงบ้างแต่ว่าไบเดนไม่สามารถที่จะแก้ข้อมูลเหล่านั้นได้เลยต้องมาดูกันว่าการแก้เกมของไบเดนในรอบที่2เนี่ยจะสามารถทำได้มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมากขึ้นกว่ารอบแรกหรือไม่นะครับ
ปลายทางของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐรอบนี้เนี่ยผลมันจะเปลี่ยนจากที่นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไว้ไหมฮะ
ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะผันผวนสูงครับต้องรอดูเป็นระยะระยะถ้ามีการเปลี่ยนตัวก็ไม่แน่ว่าเดโมแครตอาจจะได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันแบบวันต่อวันเหมือนกันว่าจะมีการตัดสินใจอย่างไรแต่คุณเจษฎานอกเหนือจากไบเดนเนี่ยทรัมป์เองก็น่าสนใจนะครับเมื่อช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่สหรัฐ
ครับ
And thank you, Dana.
ที่ประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันทรัมป์ก็ขึ้นไปพูดบนเวที
Thank you, Kid Rock, sometimes referred to as Bob.
เป็นคืนสุดท้าย
ครับ
เป็นการรับ
And thank you, Lee, right from the beginning.
ตำแหน่ง ในฐานะ ของผู้สมัครชิงเก้าอี้จาก
Thank you very much. What a talent. What a beautiful, beautiful song.
พรรครีพับลิกันชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้ทรัมป์บอกว่าทรัมป์มีการเปลี่ยนสุนทรพจน์ใช่ไหมครับ จากเดิมเนี่ยอาจจะโจมตีไบเดนโดยตรงแต่พอเกิดเหตุลอบยิงเขาบอกว่าเขาไม่โจมตีไบเดนละเขาจะเปลี่ยนเนื้อหาซึ่งก็มีการเปลี่ยนจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
4 months from now, we will have an incredible victory, and we will begin The four greatest years in the history of our country. Together we will launch a new era of safety, prosperity, and freedom for citizens of every race, religion, color, and creed. The discord and division in our society must be healed. We must heal it quickly. As Americans, we are bound together by a single fate and a shared destiny. We rise together or we fall apart. I am running to be president for all of America, not half of America. So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States.
น่าสนใจนะครับ Key Message ที่โดนัลด์ทรัมป์ส่งไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปผลที่ตามมาจะเปลี่ยนไปยังไงฮะ
มันก็อาจจะเรียกคะแนนนิยมให้กับทรัมป์มากขึ้นด้วยนะครับกลายเป็นประธานาธิบดีเพื่อชาวอเมริกันทุกคนอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญของวาทะที่ทรัมป์พูดในคืนสุดท้ายในที่ประชุมพรรครีพับลิกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูในระยะยาวในช่วงการหาเสียงด้วยไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าสมมติหยิบยกวาทกรรมที่มันจะสร้างความรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่การห้ำหั่นกันของผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายในอนาคตได้ด้วยครับ
ช่วงท้ายเนี่ยการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งมีปัจจัยที่คาดไม่ถึงอีกจำนวนมากถ้ามองในแง่การเมืองเนี่ยการแก้เกมก็ค่อนข้างที่จะแก้เกมกันแบบสนุก มองกันแบบข้ามช็อตไม่ได้เลยทีเดียว
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณพงศทัศน์ครับ
ขอบคุณครับ